ธรรมดา
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับ
มา
ถึงบ่อแล้วครับ
ปืดปืดเดี๋ยวนึกคลองนึกนึกก่อนนะ อ๋อนึกคลองนี้มาก่อนเข้าไปสวนเราได้นี่นะ อันนี้มาจากรางกระโฉมอ่ะ
อันนี้ตัดหญ้าปลูกหญ้าริมบ่อนู้นนะเอาบ่อนู้นเลย ปานี่ เดี๋ยวไหนเข้าไปบ่อลึกอีกวันนี้เล่นบ่อนี้ก่อน มันมีบ่อลึกอีกในบ่อนึง
วางปลากันอยู่
อืม
ปลาแต่เอลอยู่ตรงนี้ครับ แต่เอลทอง
ทำอะไรอ่ะ
เอามีดโต้มาเล่มโอ้โหมันรกมากเลย
มีมาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่ก็ลอง ลองลองไปขอป้า อันนี้หมายเรานะครับผม มาถึงหมายแล้วครับ
อ่า
ตอนนี้กำลังเจอปลาครับผม โหมาซึ่งมันแบบ น่ากลัวมากเลยครับตอนนี้นะเราก็กำลัง บุกเข้าไปนี่ต้นอะไรไม่ทราบครับผมอุ๊ยอุ๊ย มาแล้วครับสืบ สืบเจ็ด ฝนกำลังจะตกใกล้จะตกลงมาแล้วนะครับผม
ฝนมาแล้ว
ก็ได้ช่อนมาตัวหนึ่ง เราก็ร้อนมากในป่านี้เนี่ยครับป่านี้ครับ กบสามช่าของเราก็ เอาอยู่ครับโยนะ เอ่อตอนนี้เราก็ <laughs> ฝนตกนะครับ ตกแรงมากด้วยตอนนี้อยู่กลางป่าเลยครับ กลัวมากเลยตอนนี้ กลัวตัวนาคมันมาครับ เพราะเขาบอกว่าตัวนาคมันเยอะมาก ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวฝนฝนหยุดแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นี่ก็ในพานครับ พานเป้ครับ พาเราเข้ามาในป่านี่นะครับ